ใครว่างไปเก็บใบกะเพราให้หน่อยค่ะ ใบกะเพรา แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วจ้า แล้วก็เติมน้ำปลาเนาะค่ะ ตามใจชอบเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ชอบเข้มก็เติมเข้มเข้มหลายๆเนาะค่ะ นะคะ กำลังหอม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 ได้ที่เลยจ้าพี่น้องค่ะ ผัดผัดผัดสักหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ <coughs> อาจจะมีฉุนนิดหน่อยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อาจจะมีฉุนนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดค่ะโรยลงไปจ้า โรยลงไป เหยาะน้ำดิค่ะใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดค่ะโรยลงไปจ้า โรยลงไป เหยาะน้ำดิ <coughs> อาจจะมีฉุนนิดหน่อยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อาจจะมีฉุนนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องค่ะ พี่น้องคะและแต่ตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ซูแซบใส่ใบมะกรูด กำลังได้ทีเลยค่ะ พี่น้องคะ กำลังได้ทีเลยค่ะ หอมฉุนๆมากค่ะ เอามารับชมนำกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะ <coughs> อาจจะมีฉุนนิดหน่อยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อาจจะมีฉุนนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องค่ะ พี่น้องคะและแต่ตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ซูแซบใส่ใบมะกรูด ใบกะเพราก็อยู่พูนค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บใบกะเพราก่อนค่ะ กำลังหอมๆแซ่บๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะ หอมมากค่ะ หอมมากค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังได้ทีเลยค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังได้ทีเลยค่ะ หอมฉุนๆมากค่ะ <coughs> ใครว่างไปเก็บใบกะเพราให้หน่อยค่ะ ใบกะเพรา ใบกะเพราก็อยู่พูนค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บใบกะเพราก่อน แล้วก็เติมน้ำปลาเนาะค่ะตามใจชอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชอบเข้มก็เติมเข้มเข้มหลายๆนะคะหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำนิดหน่อยก่อนค่ะ ชรวดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้ำนิดหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะแห้งนะคะ ใบกะเพราก็อยู่พูนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บใบกะเพราก่อนนะคะพี่น้องคะ ก่อนนะคะให้เขาหอมๆนะคะ หอมๆกลิ่นโชยโชยโชยใส่จมูกหอมมากค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ใบมะกรูดนะ กำลังได้ทีเลยค่ะพี่น้องค่ะ กำลังได้ทีเลยค่ะหอมฉุนๆมากค่ะ ก็ได้ปลาดุกแล้วจ้าปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุกค่ะนี่ปลาดุกนะคะ กำลังหอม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 ได้ที่เลยจ้าพี่น้องค่ะ ผัดผัดผัดสักหน่อย <coughs> อาจจะมีฉุนนิดหน่อยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะมีฉุนนิดๆหน่อยๆนะคะ <coughs> อาจจะมีฉุนนิดหน่อยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะมีฉุนนิดๆหน่อยๆนะคะ ใบกะเพรายังไม่ได้ไปเก็บเลยค่ะ หอมแล้วค่ะหอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะบักหอมแล้วค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องค่ะพี่น้องคะและแต่ตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ซูแซบใส่ใบมะกรูดค่ะพี่น้องคะ วันนี้จะทำเมนูผัดปลาดุกนะคะ กำลังผัดเครื่องเลยจ้า วันนี้จะทำเมนูผัดปลาดุกนะคะ กำลังผัดเครื่องเลยจ้า ตูด แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โหใบกะเพรายังไม่เจ็บเลยจ้ะ ค่ะพี่น้องคะ น้ำปลากันยังบ่ใส่เลยค่ะ ก็ไปเก็บใบกะเพราก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่ค่ะก็ได้ปลาดุกแล้วจ้าปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุกค่ะนี่ปลาดุกหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำนิดหน่อยก่อนค่ะชรวดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้ำนิดหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะแห้งนะคะ ใครว่างไปเก็บใบกะเพราให้หน่อยค่ะใบกะเพรา วันนี้จะทำเมนูผัดปลาดุกนะคะ กำลังผัดเครื่องเลยจ้า ก็ได้ปลาดุกแล้วจ้าปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุกค่ะนี่ปลาดุกหน่อยก่อนนะคะหยอดน้ำนิดหน่อยก่อนค่ะ รวดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หยอดน้ำนิดหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะแห้งนะคะ ใบกะเพราก็อยู่พูนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บใบกะเพราก่อนก่อนนะคะให้เขาหอมๆนะคะ หอมๆกลิ่นโชยโชยโชยใส่จมูกหอมมากค่ะพี่น้องค่ะ ใบกะเพราก็อยู่พูนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บใบกะเพราก่อน กำลังหอมๆแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมมากค่ะหอมมากค่ะ ใบกะเพรายังไม่ได้ไปเก็บเลยค่ะ หอมแล้วค่ะหอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะบักหอมแล้วค่ะ ปลาดุกทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผัดผัดนะคะใส่ลงไปจ้าพี่น้องค่ะ ใส่ลง <coughs> ก่อนนะคะให้เขาหอมๆนะคะ หอมหอมกลิ่นโชยโชยโชยใส่จมูกหอมมากค่ะพี่น้องค่ะ แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้ที่แล้วค่ะได้ที่แล้วจ้า ก็ได้ปลาดุกแล้วจ้าปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุกค่ะนี่ปลาดุกเอามารับชมน้ำกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายก่อนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะ ใบกะเพรายังไม่ได้ไปเก็บเลยค่ะ หอมแล้วค่ะหอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะบักหอมแล้วค่ะ แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้ที่แล้วค่ะได้ที่แล้วจ้าใครว่างไปเก็บใบกะเพราให้หน่อยค่ะใบกะเพรา หน่อยก่อนนะคะหยอดน้ำนิดหน่อยก่อนค่ะ รวดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หยอดน้ำนิดหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะแห้งนะคะ เอามารับชมน้ำกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายก่อนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะ ใบกะเพรายังไม่ได้ไปเก็บเลยค่ะ หอมแล้วค่ะหอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะบักหอมแล้วค่ะ ใบกะเพราก็อยู่พูนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บใบกะเพราก่อนนะคะ พี่น้องคะ น้ำปลากันยังบ่ใส่เลยค่ะ ขอไปเก็บใบกะเพราก่อนนะคะเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้องที่ค่ะน้ำปลากันยังบ่ใส่เลยค่ะ ขอไปเก็บใบกะเพราก่อนนะคะเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้องที่ค่ะค่ะ กำลังหอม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 ในที่เลยจ้า พี่น้องค่ะ ผัดผัดผัดสักหน่อย ใครว่างไปเก็บใบกะเพราให้หน่อยค่ะ ใบกะเพรา แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วจ้า ใบกะเพรายังไม่ได้ไปเก็บเลยค่ะ หอมแล้วค่ะ หอมแล้วค่ะ พี่น้องค่ะบักหอมแล้วค่ะ วันนี้จะทำเมนูผัดปลาดุกนะคะ กำลังผัดเครื่องเลยจ้า วันนี้จะทำเมนูผัดปลาดุกนะคะ